ก็ เป็นคนสุดท้ายทุกปีนะครับ แล้วก็เป็นพิธีกรคนเดียวทุกปีครับ แต่เป็นที่น่าปลื้มใจที่สุดก็คือรางวัลนี้เป็นวันที่สุดยอดมากจริงนะครับเป็นรางวัล Popular Vote นะครับ รางวัล Popular Vote ที่น่ายินดีเพราะว่า คนที่ตัดสิน พวกเขาเหล่านี้ เป็นประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับที่จะได้ตัดสินพวกเขา มาจาก4ช่องทางด้วยกันนะครับ อยากจะแต่งตัววิ้งวิ้งเหมือนกันนะครับแต่ขอโทษพอดีอัดรายการแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไม่ทันจริงๆขอโทษนะครับ มาจาก4ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองนะฮะ Popular Vote จากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ ทาง SMS ครับ ทางแฟนเพจ Facebook คมชัดลึกอวอร์ดครับและเว็บไซต์ www.komchatluk.net ครับ ดึกแล้วครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ เข้ารางวัลเลยครับ ครับ ประกาศค่อยกรี๊ดได้ไหมครับ เอาละครับ รางวัลแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ผมรักทุกคนนะครับรักทุกคนแต่ทักหมดไม่ได้นะครับขอโทษนะครับ รางวัลแรกนะครับเป็นของสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมครับ